โอ้โห นี่มัน Spinjet ดาบ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ครับอยู่เกม Minecraft นะครับผมวันนี้ฮะอยู่กับ Command Block ที่มีชื่อว่า Fidget Spinner นะฮะวันนี้นะครับผมปกติเนี่ยมันต้องใช้ mod นะครับที่เป็น Fidget Spinner นะครับผมแต่รอบนี้ครับ Command Block ก็ไม่น้อยหน้า mod ครับผมได้ทำ Command Block ออกมาไม่น้อยหน้า mod ใช่ รอบนี้ครับแล้ว spinner ของเขานะครับผมขอเรียก spinner แล้วกันไม่ได้ Spinjet แม่งแล้วกันนะฮะดียังไงเป็น Spinjet ดาบเว้ยสามารถฆ่าฟันคนได้ฆ่าฟันมงหมูได้อย่างกับกงจักรในแบบช่องเจ็ดสีแบบล้ำอ่ะผมบอกเลยนี่นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู Spinjet ของผมนะครับแบบทีละอันเลยวิธี craft ครับผม craft ไม่ยากครับผมใช้นะครับ เพจ stone นะครับหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ใช้นี่นะครับโยนลงไปบับจะได้ไข่มานี่ครับผมนี่ได้ไข่นี้มานะครับโค้ดด้านล่างนะถ้าใครอยากเล่นนะครับไม่ต้องใช้ resource pack อะไรทั้งนั้นนะครับเห็นไหมฮะไม่ต้องใช้เลยนะครับผมโยนลงไปครับเฮ้ยเอามานี่นี่ครับนี่ครับเราจะเป็นอันเดียวใช่ไหมกดคลิกด้านขวาทีนึงครับผมหมุนแล้วและกดคลิกอีกทีนึงครับโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วเนี่ยนะคลิกทีนึงมันจะมีกลับเอาใหม่ลองดูนะหยุดดิอาจจะพอตีมันมันจะกระเด็นนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอมันหยุดก่อนมันหยุดเองนะอ่ะรอมันหยุดก่อนโอ้ยอีกนานเลยโอ้หมุนนานจังโอ้หยุดแล้วเออเริ่มหมุนกลับแล้วเริ่มหมุนกลับแล้วนานมากนะครับนี่เป็น Spinjet ของแท้เลยเนี่ยครับหมุนแม่งนานที่ผายรอบแรกช้าๆนะครับรอบสองจะหมุนนะครับรอบสามคือกดคลิกมันจะหมุนกลับนี่เห็นไหมนี่คือโคตรเร็วนะครับ Spinjet อันนี้นะครับมีหลายสีนะครับผมเราสามารถทำสีได้นะครับผมอ่าสีทำยังไงขาวคือสีธรรมดานะครับมีส้มนะครับมีเหลืองมีเขียวมีครามก็มีสีแดงครับนี่ครับทำยังไงอะโยนลงไปนะครับนี่เป็นสีส้มแล้วก็กลับขึ้นมาผมสีเหลืองเฮ้ยติดสองอันเลยเหรอเอออันเดียวเอ้ยนี่สีครามแล้วก็เป็นสีแดงนะอ่าโอเคเข้าใจครับผมนี่แล้วโยนอาจจะทำไมสีมันต้องกลับเฮ้ยเดี๋ยวสีไม่กลับได้ไหมแดงโอเคอาจจะนั่นไงสีแดงเราไปโดนไงอ่าโอเคทั้งหมดนี่ครับผมมีสีประมาณนี้หมุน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 เออหมุนดินี่โคตรเท่เป็น spinner ของเราแต่รอบนี้ครับเราจะเราจะนี่ก็ได้นะเฮ้ยเท่ว่ะเท่เท่เท่โอเคปล่อยไปเท่เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ถ่ายรูปเล่นนี่ครับมันก็สามารถที่ตีออกไปได้ด้วยดูนะโอเคย้อมสีก่อนดูนะหนึ่งสองหมุนเร็วๆสาม นี่ครับรู้สึกลงไปด้านล่างใช่ไหมเฮ้ยหายไปวะเฮ้ยมันหายและครับที่ไม่น้อยหน้าและไม่น้อยอะไรเลยคือ Spinjet ที่แบบ Spinjet นี่คมมากๆเป็น Spinjet มีด Spinjet มีดพร้อมไหมขอทำแบบทางดีๆให้แบบเขาดูแบบไฮโซหน่อยดูแบบ rare เข้าใจอะ Spinjet นี่โคตร rare นะครับบอกเลยคอมใครไม่แรงแม่งเล่นไม่ได้นะครับผมผมผมนี่เดี๋ยววิ่งยี่สิบเดี๋ยววิ่งหกสิบโอ้โหโคตรโคตรทุรักทุลนเลยทุรักทุเลหรือเปล่าวะเออนั่นแหละมาดู Spinjet อันนี้กันนะครับผม spinner spinner โอเคนี่ครับ Spinjet ของเรานะไม่ยากครับใช้เหล็กหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็ใช้แค่นี้ครับโยน Spinjet ลงไป แล้วก็โยนแล้วก็หมุนทีนึงแล้วโยนเหล็กลงไปเป็น Spinjet ดาบ oh my god ดูนะครับเอา X E X X มา X E X X Chicken นะครับลงไปดูครับตายครับแม่งเป็น Spinjet ที่แบบโคตรโหดเฮ้ยเราลองแบบอย่างนี้ดีกว่าจะลองแบบนี้เออลองปล่อยไก่ให้เต็มลองปล่อยไก่ให้เต็มอ่ะพอไก่เต็มแล้วนะเราก็จะไป Spinjet มาวาง Spinjet Spinjet มาวางนะครับวางลงไปหมุนหนึ่งทีโยนหมุนแรงๆนี่แรงแล้วเหรอเออแล้วก็ตีตัวไก่บับ <laughs> ยังไก่ตายด้วยโอเคโอเคถือว่าดูดีนะครับ เอ็น พี ซี ล่ะสองทีตาย โอ้ my god ฆ่าไก่ให้หมดเลยฆ่าไก่ฆ่าไก่เดี๋ยวเราลองแบบ Spinjet แบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยบล็อกละอัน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 โอเคบล็อกละอันครับผมแล้วก็เหล็กโยนหมดโยนไปให้หมดครับผมนี่คือสังเวียนดาบกงไก่กง Spinjet ที่ฆ่าดาบโอ้โหดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนดิเออหมุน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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีความมีความดาบแหลกดาบหือเออหือโอ้โหนี่มัน Spinjet ดาบโอเคผมเดี๋ยวเราจะใส่กระจกนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวอะไรสักตัวหนึ่งให้ทุกคนดู Spinjet เราเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโหดมากนะมันโหดร้ายทารุณมากนะครับผมใครรับไม่ได้เอามือปิดตานะครับผมอันตรายนะระวังตาจะบอดนะครับผมผมบอกเลยนะตาบอดแน่นะครับโดน Spinjet อันนี้ของผมไปมานี่นี่เราจะปล่อยตัวนี้ลงไปครับพร้อมไหมครับ bye bye เอ็น พี ซี bye what ไม่ตายมันไม่ตายหรือมัน lag ลงไปเยอะผมลงไปเยอะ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 โอ้โอ้ ตายตายตายโอ้ยลงเชือดลงเชือด เอ็น พี ซี นี่นี่ฆ่ามนุษย์ฆ่านี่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  Spinjet ผู้ฆ่าคนโอ้ นี่เราเป็นนักมายากลหรือเปล่าเกือบเกือบแล้วเกือบพูดเป็นนักมายากลแล้วครับโอ้โหตายหมดไม่เหลือเลยเฮ้ยเราเราถ้าลงไปเราตายปะวะเฮ้ยเราเราเราอยากลองลงนะแต่เราค่อยเดี๋ยวเราค่อยลงดีกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับผมใช้แค่โค้ดอย่างเดียวนะครับวันนี้โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ระเบิดมันทิ้งไป command block ก็ยังเหลือนี่ให้เราอยู่ก็ยังเล่นไม่ได้นะกลายเป็นแข็งแข็งโง่แข็งแข็งโชว์ไปนะครับผมโอเคถือว่า Spinjet วันนี้สุดยอดมากโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมโอเคผมจะทำชมวันนี้ผมสำหรับวันนี้ครับผม see you again goodbye ครับเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบายบุย